เรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยก็ไปอ่านว่าปัญญาเป็นตัวสำคัญ คนเราจะอยู่ดีได้จะทำการแก้ไขปรับปรุงทำการต่างๆให้สำเร็จก็ได้ปัญญา และยุคนี้ก็เป็นยุคที่คนจะต้องใช้ปัญญาให้มาก ถ้าไม่มีปัญญาก็ไปไม่ไหว เขาเรียกกันว่ายุคข่าวสารข้อมูล ยุคข่าวสารข้อมูลก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับความรู้ทางนั้นเลยนะ ความรู้และการใช้ความรู้ แล้วก็ต้องหาความรู้ มันมีทั้งเรื่องหาความรู้ แล้วก็ใช้ความรู้ คนที่ไม่รู้จักหาความรู้ ไม่รู้จักใช้ความรู้ ก็เสียเปรียบเขา ไม่ต้องพูดถึงการที่จะไปบรรลุธรรมชั้นสูงหรอก แม้แต่มีชีวิตอยู่ในโลกทั่วไปเนี่ย หาความรู้ไม่เป็นใช้ความรู้ไม่เป็นก็ลำบาก เพราะฉะนั้น ต้องเน้นกันในยุคนี้ ยุคที่เรียกว่าข่าวสารข้อมูล นี้ถ้าเราอยู่ไม่เป็นในยุคนี้ก็ใช้ข่าวสารข้อมูลไม่เป็น ในข่าวสารข้อมูลนั้นก็หลงกันว่าเป็นเรื่องความรู้ แต่บางทีมันไม่รู้ <laughs> ดีมีข่าวสารข้อมูลแต่หลงเนี่ย ข่าวสารข้อมูลมากก็หลงมากเหมือนกันนะ ก็ต้องถามว่าอย่างตัวเราก็ดีสังคมของเราก็ดีเนี่ย ได้ประโยชน์ได้ปัญญาได้ความรู้จากข้อมูลข่าวสารเนี่ยมาก หรือว่ามันตรงกันข้าม บางทีมันได้ความหลงซะมาก ถ้าได้ความหลงมันก็ผิดวัตถุประสงค์มันเสียเลยนะมันผิดทาง นี่ จะต้องให้การศึกษาที่ถูกต้อง เพราะว่าเรื่องของปัญญาจะเกิดก็ต้องอาศัยการศึกษา การศึกษาก็มาฝึกมาพัฒนาคนให้ถูกต้องเนี่ยทำไงจะให้เกิดปัญญา โดยเฉพาะการใช้ข่าวสารข้อมูล นะถ้าหากว่ารับไม่เป็นใช้ไม่เป็นก็ยิ่งเกิดโทษ ในสังคมของเราเวลานี้ถ้าเรามาถามกันไม่ใช่หลงปล่อยแล้วก็นึกเพลินไปตามคำที่เขาพูดว่าเป็นยุคที่มีความรู้นะปัญญาแผ่ขยายกว้างขวางเราจะเพลินไปตามถ้อยคำ ลองมาตั้งสติมาระลึกระลึกแล้วก็พิจารณาดูว่าเราได้ประโยชน์จากข่าวสารข้อมูลจริงไหมเราใช้ถูกจริงไหม อะไรเนี่ยมันเกิดโทษหรือเกิดประโยชน์กับสังคมและชีวิตของเรามากหรือน้อยกว่ากัน ตั้งแต่ลูกของเราครอบครัวของเราเนี่ยนะโยมเราคิดดูให้ดี ได้ประโยชน์จากข่าวสารข้อมูลมากหรือได้โทษมากกันแน่นะ ถ้าได้โทษมากแสดงว่ามันต้องมีการเดินทางผิดนะ ดังนั้นก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ทำไงจะปฏิบัติในเรื่องนี้ถูก ถ้าการศึกษามาจัดเรื่องนี้ไม่ถูก มาทำให้คนปฏิบัติแต่เรื่องข่าวสารข้อมูลไม่ถูกการศึกษานั้น ก็ต้องไม่ถูกด้วยนะอาจจะกลายเป็นการศึกษาที่ล้มเหลว นะบางทีอาจจะได้รับโทษจากข่าวสารข้อมูลมากก็ได้ อย่างเวลานี้เราก็เป็นการศึกษาที่เราบอกว่าเน้นเรื่องอะไร มันเป็นยุคองค์รวม <laughs> เป็นยุคองค์รวมก็หมายความว่าเป็นต้องบูรณาการแต่บางทีบูรณาการก็จับจุดกันยุ่งเหมือนกันแหละนะ อย่างขอยกตัวอย่าง เราจะมีเรื่องปัญหากันอยู่เรื่อยเรื่องการศึกษาเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเรื่องปัญญาแล้วก็เรื่องข่าวสารข้อมูล อย่างตอนเนี้ยก็มีหลายท่านจะพูดกันว่าคนไทยเด็กไทยแล้วเนี่ยนะไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็นจะต้องให้การศึกษาที่ ให้เด็กเป็นคนกล้าแสดงความคิดเห็น เอาอาจจะจริงส่วนหนึ่งว่าเด็กไทยเนี่ยไม่ค่อยกล้าแสดงความเห็นนะไม่ค่อยกล้าแสดงออกแต่เวลาแก้มาแก้ตรงจุดหรือเปล่านะอยู่ๆจะไปแก้ให้กล้าแสดงความเห็นเนี่ย ก็คนไทยเรานี่ไปไวมากเพราะนั้นไอ้เรื่องแสดงความเห็นไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องกล้าแสดงความเห็น ไม่ช้าละคนไทยเนี่ยถ้าจับจุดไม่ถูกมันจะได้รับโทษเกิดปัญหาจากเรื่องการแสดงความเห็นเนี่ยมากกว่านะ จับจุดให้มันถูก การที่เราให้มีความเห็นนี่เพื่ออะไร นะ ความเห็นนั้นทางพระท่านเรียกว่าทิฏฐิ คนเราเนี่ยเมื่อหาความรู้ได้บ้างนิดหน่อยแล้วเนี่ยมันเริ่มเกิดความเห็น ก็จะเห็นว่าเป็นอย่างนั้นเห็นว่าเป็นอย่างนี้นะเป็นทำนองยึดถือ แล้วก็เชื่อ นี่แหละเป็นอยู่ในเรื่องของทิฏฐิ คนเราพอรู้พอเห็นตั้งเริ่มแต่นิดหน่อยมันก็เริ่มเกิดไอ้ทิฏฐิความเห็นว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ไอ้ความเห็นเนี่ยมันก็เป็นบันไดอันหนึ่งไปสู่ความรู้ แต่ถ้าใช้ไม่เป็นไอ้ตัวทิฏฐิความเห็นเนี่ยมันกลับมาเป็นอุปสรรค นะในการที่จะทำให้เราเนี่ยถูกปิดกั้นเลย มันมาปิดกั้นขัดขวางเราไม่ให้เข้าถึงความจริงหนึ่งตัวคนนั้นจะยึดถือความเห็นนะเอาความเห็นเป็นความจริงแล้วก็ไม่ไปต่อ สองแล้วจะมาเป็นเหตุในการที่จะมา เบียดเบียนกันเนี่ย นะเอามาข่มเหงกันนะไม่ยอมรับคนอื่นมาทะเลาะวิวาทอะไรต่ออะไรเนี่ย มันเป็นปัญหาจากไอ้เรื่องทิฏฐิ ก็ทิฏฐิก็อยู่ในกระบวนการหาความรู้ของคน ตกลงไอ้ทิฏฐิความเห็นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการหาความรู้ของมนุษย์นะเพราะนั้นจะต้องจับให้ถูก เพราะนั้นจะต้องโยงไอ้เรื่องความเห็นไปหาความรู้ ต้องโยงไอ้เรื่องความเห็นไปหาความรู้ ฉะนั้นเขาให้มีการแสดงความเห็นเนี่ยเพื่อเป็นช่องทางให้คนหนึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้หาความรู้ สองแล้วก็ให้ความรู้นั้นถูกนำมาใช้ประโยชน์ได้ แต่ตัวจริงที่แท้เนี่ยมันก็คือความรู้ ถ้าไม่รู้ซะแล้วไม่ได้ประโยชน์ เรามาฟังความเห็นคนอื่นเราอาจจะได้แง่มุมแล้วเราก็จะมองเห็นได้ความรู้แล้วเห็นทางไปหาความรู้ นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวความเห็นเป็นการแสดงออกเนี่ยมันต้องมีพื้นฐานจากความรู้ คนที่แสดงความเห็นโดยไม่มีความรู้เนี่ยมันก็เกิดปัญหาแก่สังคมมาก ก็มันไม่รู้แล้วก็มันก็ว่าไปเรื่อยๆไป สองแล้วมันก็ไม่เอาความรู้มาใช้ประโยชน์มาเพียงแต่แสดงความเห็นไปอย่างนั้นเองเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นความเห็นที่เลื่อนลอยแล้วก็เกิดปัญหาแก่สังคมมาก เพราะนั้นจึงต้องย้ำกันอยู่เสมอบอกว่าให้ความเห็นต้องมาคู่กับการหาความรู้นะ ต้องให้การหาความรู้มาคู่กับการแสดงความเห็น ต้องให้การแสดงความเห็นหรือให้ความเห็นนี้ตั้งอยู่บนฐานของความรู้ที่มั่นคงที่สุด และก็หาความรู้ไปเนี่ยไม่ใช่เขาหยุดแค่ความเห็นหรอก ได้แค่ความเห็นเนี่ยคนที่เขาเป็นนักใช้ความเห็นหรือทิฏฐิเนี่ยเขาจะฟังแล้วเขาจะไปหาความรู้เพิ่มเติม เนี่ยไม่ใช่เขาหยุดแค่ความเห็นหรอกนะ แต่ในไอ้ความเห็นเนี่ย ต้องจำไว้เลยว่ามันเป็นบันไดเป็นส่วนในกระบวนการสู่ความรู้นะ เราต้องการปัญญานี่เราไม่ต้องการไอ้ทิฏฐิ นะไอ้ทิฏฐิมันเป็นส่วนประกอบในทางปัญญา ทีนี้ถ้าเป็นทิฏฐิที่ถูกต้องมาเป็นสัมมาทิฏฐิ มันเป็นสัมมาทิฏฐิลักษณะของสัมมาทิฏฐิก็คือเป็นทิฏฐิที่มันเป็นตัว ที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวก้าวไปสู่ความรู้ได้ ไม่เป็นทิฏฐิที่มากีดกั้นขัดขวางหรือปิดกั้นเรา อย่างสัมมาทิฏฐินี่ก็คือเช่นยกตัวอย่างความรู้เห็นยึดหลักว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัย พอมองว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยนี้ปั๊บเนี่ยไอ้ความเห็นนี่มันจะช่วยให้หาความรู้ว่าเอออ๋ออันนี้มันเกิดขึ้นมันต้องมีเหตุปัจจัยสินะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค้นหาเหตุปัจจัยก็นำไปสู่ความรู้ นั้นความเห็นแบบนี้มันนำไปสู่ปัญญาได้ ท่านยอมให้เป็นสัมมาทิฏฐิ แต่ความเห็นประเภทที่เจอปั๊บติดปุ๊บเหนียวหนับอย่างนี้แล้วก็ไม่รอดแล้วนะไม่นำไปสู่ปัญญา นั่นก็ให้ให้ตัวความเห็นเนี่ยมาคู่การหาความรู้ จะต้องเน้นการหาความรู้ ต้องให้การแสดงความเห็นนั้นตั้งอยู่บนฐานของความรู้ที่มั่นคงที่สุด เวลานี้มีปัญหามากเหลือเกินคนชอบแสดงความเห็นโดยไม่หาความรู้เลยนะ ไม่รู้ว่าอะไรความจริงเป็นยังไงยังไงก็แสดงกันเรื่อยเปื่อยไป มันไม่หาความรู้มันจะเอาแต่แสดงความเห็นนะ นั้นเราไปเน้นกันเรื่องหาความรู้เนี่ยดีที่สุด ให้เก่งขยันหาความรู้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะการคิดการอะไรต่างๆเนี่ยเป็นบันไดไปสู่ความรู้ทั้งนั้นนะถ้าคิดเป็นแล้วมันก็ได้ประโยชน์ นะการคิดการเห็นเนี่ย คิดเพื่อหาความรู้เนี่ยคิดหาทางทำไงจะได้ความรู้เนี่ยสำคัญนะ คิดเพื่อหาความรู้หนึ่งแล้วก็คิดใช้ความรู้นะสองอันเนี่ยถ้าคิดแบบนี้แล้วก็จะดีและเราจะรู้ว่าไอ้สองอันเนี่ยมีความรู้เป็นฐานทั้งสิ้นใช่ไหม หนึ่งเป็นจุดหมายก็คิดเพื่อหาความรู้นะลองสิ ลูกญาติโยมเนี่ยให้เป็นคนนักคิดหาความรู้เนี่ย จะค่อนข้างปลอดภัยไม่ค่อยมีปัญหา คิดไปหาความรู้ทำไงจะได้ความรู้คนคิดเป็นเนี่ยเขาจะหาความรู้ได้เก่ง สองพอมีความรู้แล้วคิดใช้ความรู้ให้เป็นอีกนะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ เพราะว่าคนมีความรู้แต่ไม่รู้จักคิดคิดไม่เป็นก็ใช้ประโยชน์จากความรู้ไม่ได้ ดังนั้นมันก็ต้องคู่กันความรู้คู่กับความคิดอย่าให้เป็นความคิดความเห็นเนี่ยเลื่อนลอยไม่ได้มีฐานของความรู้ ก็เลยเป็นปัญหาเวลาเนี้ย เมื่อไม่นานเนี่ยอาตมาก็เคยเขียนหนังสือ เอาก็เขียนเตือนกันบอกว่านะเรื่องทางวิชาการการแสดงผลงานทางวิชาการเนี่ยต้องควรจะมีความรับผิดชอบกันหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ คนที่อ่านที่ฟังเขาอาจจะเข้าใจผิดไป เนี่ย จะต้องคำนึงถึงประโยชน์ของสังคมของคนที่รับความรู้นั้นมุ่งให้ได้ความรู้ที่แท้จริงเพราะนั้น ไม่ใช่พูดโพล่งๆโพล่งๆหรือแสดงความเห็นโพล่งๆไปต้องมีฐานความรู้ที่แน่นอนมีการตรวจสอบหลักฐานข้อมูลให้ชัดเจนหน่อย เพราะฉะนั้นเวลานี้ก็เลยกลายเป็นว่า สภาพเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันท้าทายให้เราเนี่ยต้องใช้หลักพระพุทธศาสนายิ่งขึ้นในการที่เช่นใช้กาลามสูตรไม่เชื่อง่าย ต้องตรวจสอบหาข้อมูลความจริงให้ชัดเจนเป็นคนใฝ่รู้นะหาความรู้กันให้ถ่องแท้ชัดเจนไปเลย แล้วก็มีการรู้จักคิดที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ การรู้จักคิดพิจารณาต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เราเข้าใจอยู่ในโลกได้ดีใช้ความรู้ได้ถูกต้องหาความรู้ได้จนถึงที่สุดนะ แม้แต่ในทางพระพุทธศาสนาก็จะใช้หลักโยนิโสมนสิการนี่แหละมาเข้าถึงความรู้ได้ เรื่องของข่าวสารข้อมูลเพราะนั้นเราอยู่ในโลกยุคนี้จะต้องพยายามสืบสาวหาความจริงจะตั้งท่าทีที่ถูกต้องคือเริ่มต้นตั้งแต่ไม่เชื่อง่ายนะแต่บางทีก็เป็นเรื่องของข่าวผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจแต่บางครั้งมันก็เป็นเรื่องตั้งใจ ที่เราน่ากลัวก็คือเรื่องเจตนา เจตนาทำให้ผิดอันนั้นน่ะเป็นเรื่องที่เสียหายมาก ทีนี้การใช้ข่าวสารข้อมูลเนี่ยพวกคนที่เป็นนักใช้ข่าวสารข้อมูลก็ใช้เช่นใช้เพื่อทางไม่ดีก็เช่นใช้ล่อหลอกเพื่อจะให้หลงไปตามใช่ไหมเนี่ย อันนั้นก็อยู่ที่ว่าข้อสำคัญเนี่ยในยุคนี้เราจะใช้ปัญญาให้หนัก นั้นจะต้องฝึกให้มีปัญญา ในการที่จะรับรู้พิจารณาข่าวสารข้อมูลเรื่องโฆษณาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยอย่าไปหลงไปตามง่ายๆนะเราต้องมองว่าเออเขามีเจตนาอะไรเขาทำเพื่ออะไร และเรื่องของคนเนี่ยมันมีสำคัญสองด้าน นอกจากพฤติกรรมที่ปรากฏก็คือว่ามันมีไอ้เรื่องปัญญากับเรื่องเจตนา ปัญญากับเรื่องเจตนา ปัญญาความรู้ความเข้าใจถ้าไม่มีปัญญารู้เข้าใจผิดหลงผิดก็ทำให้เกิดปัญหาให้ข่าวสารที่ผิดรู้ผิด อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเจตนาเจตนาไม่ดีเจตนาไม่สุจริต หรือเจตนาไม่ประกอบด้วยเมตตากรุณาแต่เจตนาประกอบด้วยการคิดโทสะประทุษร้ายอะไรเป็นต้นอย่างก็ทำให้เกิดปัญหา นั้นเราจะต้องพยายามให้คนเนี่ยมีหนึ่งมีปัญญามีความรู้ความเข้าใจถูกต้องสองมีเจตนาที่ดีเจตนาความตั้งใจนี่เป็นแกนของด้านจิตนะ จิตก็มีความตั้งใจอย่างน้อยสุจริตบริสุทธิ์นะไม่ได้คิดเห็นแก่ตัวโลภต้องการผลประโยชน์เพื่อตนไม่ต้องการประทุษร้ายใครนะไม่ได้ลุ่มหลงในอะไรมีเจตนาบริสุทธิ์ แล้วก็เจตนาดีนั้นก็จะก้าวต่อไป มี เมตตาประกอบด้วยความเมตตากรุณาปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ต่อปรารถนาดีจากสังคมอย่างคนที่ทำงานข่าวสารข้อมูลเนี่ยถ้ามีสองอันเนี่ยจะช่วยสังคมได้มาก ก็คือหนึ่งปัญญาหาความรู้ให้เกิดความเข้าใจถ่องแท้ชัดเจนนะปัญญามาแล้วสองเจตนาดีบริสุทธิ์ไม่คิดจะประทุษร้ายกลั่นแกล้งใครแล้วก็มีเจตนาทำเพื่อประโยชน์กับสังคมนะให้สังคมของเราเนี่ยดีเจริญก้าวหน้าให้เด็กและเยาวชนของเรานี่มีความรู้ความเข้าใจพัฒนาได้ดีถูกทางอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ไปได้แหละไอ้ปัญญากับเจตนาเนี่ยมันใช้ในทุกกิจการเลยคือเป็นตัวแกนของเรื่องที่ว่าปัญญาเนี่ยเรารู้แล้วสำคัญและเจตนาเนี่ยเป็นแกนของด้านจิตนะ จิตเนี่ยมันไปตามเจตนา พอเจตนามามันก็ออกมาประสานกับพฤติกรรมใช่ไหม โยมลองดูให้ดีเถอะที่ท่านบอกว่าคนเราเนี่ยมีหนึ่งศีลสองสมาธิสามปัญญาศีลก็ด้านพฤติกรรมการแสดงออกติดต่อโลกภายนอกสอง ด้านจิตใจหรือสมาธิอยู่ภายในและสามปัญญา ทีนี้ไอ้ตัวที่จะเชื่อมจิตใจของมนุษย์กับเรื่องพฤติกรรมที่แสดงออกกายวาจาเนี่ยอะไรเจตนาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเจตนาเนี่ยสำคัญมากเป็นตัวโยงจากจิตเรามีสภาพจิตยังไงมีแรงจูงใจยังไงมีความโลภความโกรธยังไงเนี่ยเจตนาเนี่ยเป็นตัวที่จะเอาไอ้สภาพจิตนี้ออกมาสู่ พฤติกรรมนะกายวาจาเป็นไปตามเจตนานั้น นะเจตนานี่เป็นตัวเชื่อมจิตกับพฤติกรรมกายวาจาแล้วคุม ด้วยปัญญาอีกทีหนึ่งเอาปัญญามาคอยแก้ถ้ามีปัญญาบริสุทธิ์แล้วตั้งเจตนาให้ดีแล้วทุกอย่างก็ไปได้ดีนะ